All I want is just one kiss.
รีวิวคุชชั่นเกาหลีตัวดังทั้ง 2 รุ่น ตัวไหนดีตัวไหนปัง มาดูกันค่ะ
Who are you texting right now?
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่องปุ่นปุ่นนะคะ เป็นช่องที่ดูแลตัวเองฉบับคนวัย 40 บวกนะ วันนี้นะคะปุ่นหยิบคุชชั่นเกาหลีตัวดัง 2 รุ่นมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบยอดฮิตติดลมบนกระแสแรงมากๆนะ แล้วเขาก็บอกกันด้วยว่ามันให้งานผิวที่แบบสวยมากๆทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ปุ่นก็จะมาลองคุชชั่น 2 ตัวนี้กับคนผิววัย 40 บวกแบบปุ่นนี่แหละว่าลองแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ให้งานผิวสวยจริงไหมเพราะปุ่นก็มีปัญหาผิวที่เป็นเรื่องผิวแห้งมากๆอยู่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ว่าตัวไหนใช้แล้วตอบโจทย์มากกว่ากันนะ และที่สำคัญ 2 รุ่นนี้น้องๆสาวๆใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันใช้แล้วมันแบบติดผิวเกาะผิวดีมาก แล้วก็ให้งานผิวที่แบบดูสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็น 2 รุ่นไหนค่ะผู้เข้าชิงในวันนี้นะคะ จะเป็น 2 รุ่นนี้เลยจ้า นี่น้องตลับแดงที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเห็นผ่านตามาเยอะมาก เพราะว่าเขากระแสแรงมานานมากแล้วเหมือนกันนะ สักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หลังๆเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากโดยเฉพาะ beauty blogger ฝั่งเกาหลีนะคะเขาก็พูดกันเยอะว่าคุชชั่นของแบรนด์นี้คือใช้ดีนะ ก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ โดยเริ่มจากตัวตลับแดงนี้ก่อนเลยนะ อันนี้ก็คือ TIRTIR หรือว่า TIRTIR ก็ได้นะคะปุ่นเห็นเขาอ่านกันอยู่ 2 แบบนะ ไม่เธอเธอก็ TIRTIR แต่ส่วนใหญ่จะเห็นฝรั่งอ่านว่า TIRTIR เพราะฉะนั้นปุ่นขออ่านว่า TIRTIR แล้วกันนะ TIRTIR Mask Fit Red Cushion นะคะ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวที่ไปดังในญี่ปุ่นนะ เพราะว่ายอดขายเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะ เพราะเขาเคลมไว้ด้วยนะคะว่าเป็น number one glass skin in Japan นะ ก็คือว่าเป็นตัวที่แบบยอดขายดีมากๆ เขาก็บอกว่าให้งานผิว glass skin ผิวสวยเนอะแล้วเขาก็เคลมไว้ด้วยนะคะว่ามียอดขาย 1 ตลับในทุกๆ 4 วินาทีเลยนะ ถือว่าขายดีมาก แล้วก็เห็นว่าคนที่ไปญี่ปุ่นหลายๆ คนก็ไปซื้อที่นั่นกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นแบรนด์เกาหลีนะ ก็เป็นตัวที่ไปดังในญี่ปุ่นนะคะ ถือว่ายอดขายเขาทำได้ดีได้ปังมากเลย แต่ว่าเห็นหลังๆเนี่ยฝรั่งเริ่มใช้กันเยอะนะคะ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าออกโทนสีออกมาแบบโคตรเยอะ คือไม่รู้จะขยันออกโทนสีไปไหนนะ มีเยอะให้เลือกหลายเฉดมาก ประมาณ 20 กว่าเฉดได้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือมีตั้งแต่โทนขาวมากๆเลยจนถึงแบบคนผิวดำไปเลยนะ ก็คือสามารถใช้สีของเขาได้เลยนะ ซึ่งส่วนตัวปุ่นอ่ะปุ่นเลือกสีของเขายากมาก เพราะว่าด้วยความที่เฉดมันเยอะมากจริงๆนะ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าวันนี้ปุ่นเลือกเฉดสีไหนนะ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมไว้เลยนะว่าเป็นตัวที่แบบปกปิดสูงให้งานผิวดี ผิวสวยผิวผ่องอิ่มน้ำนะ แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เขาเคลมไว้ด้วยนะคะว่าติดทนยาวนานนะไม่ติดแมสนะ แล้วก็ ช่วยกระจายแสงได้ดีนะ แล้วก็ไม่ตกร่อง แล้วก็เนียนกลืนไปกับผิวได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็กลบรอยดำได้ดีด้วย ก็เดี๋ยววันนี้ปุ่นจะมาทาให้ดูที่ผิวด้วยนะคะ ว่ามันจริงไหมอย่างที่เขาเคลมไว้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะอ่ะมาต่อกันที่อีกรุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเข้าชิงที่แบบว่าจริงๆอ่ะถ้าเทียบกันอาจจะเทียบไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสูตรที่ค่อนข้างจะเป็นเหมือน matte ไปเลยอ่ะ มันไม่ใช่สูตร glow นะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสูตร glow นะ ก็เป็นแบรนด์ Javin de Seoul นะคะ ถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอ่านค่อนข้างยากนะ อันนี้จะเป็นรุ่น Wink Cushion Glow นะคะ ซึ่งจริงๆตัวนี้ตัวที่เขาพูดถึงกันเยอะ แล้วก็เป็นตัวดังจะเป็นรุ่นเนื้อ matte เนาะ จะเป็นตลับกลม แต่ว่าตอนที่ปุ่นจะซื้ออ่ะคือเฉดสีที่ปุ่นอยากได้มันหมด ปุ่นก็เลยแบบเออไม่เป็นไรเอาสูตร glow มาแทนก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวปุ่นอ่ะผิวแห้ง ปุ่นชอบใช้อะไรที่มันดู glow มากกว่าเนื้อ matte นะคะ ก็เลยจัดสูตรนี้มาแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะ เพราะว่าสูตรนี้มันไม่ได้เป็นสูตร glow ถ้าของแบรนด์TIRTIR สูตร glow จะเป็นสูตรสีตลับเงินนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นรุ่น glow เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเอามาแบบเปรียบเทียบกันเป๊ะๆเลยอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่มีเนื้อสัมผัสแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ปุ่นจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันว่า 2 รุ่นนี้มันให้งานผิวแบบไหน แล้วปุ่นชอบตัวไหนมากกว่ากันแล้วกันค่ะสำหรับตัวนี้นะเป็นสูตร glow ก็จริงนะคะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อ liquid แล้วก็ให้สัมผัสแบบ semi matte นะ ก็คือมันไม่ได้ฉ่ำ glow หรือว่าเหนอะหนะปุ่นว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับอากาศร้อนในบ้านเราเลยนะ ใครที่ไม่ชอบความแบบคุชชั่นฉ่ำๆเหนียวๆมันๆย่องๆปุ่นว่าตัวเนี้ย น่าจะไม่เป็นนะ เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าเป็น semi matte นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันละกัน แต่ว่าตัวเนี้ยเขามีใส่สารบำรุงมาหลายตัวด้วยนะ เขาบอกไว้นะคะว่าในเนี้ยเขาใส่ไฮยาลูรอนมาถึง 8 ชนิด มีคอลลาเจนด้วยนะ เน้นความชุ่มชื้นมากกว่าถึง 2 เท่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับคนที่แบบว่าต้องการแบบคุชชั่นที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิว แต่ว่าเป็นเนื้อแบบ semi matte ก็คือไม่มันไม่เหนียวไม่หนักนะคะ ก็ปุ่นว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับสภาพผิวแห้งแบบปุ่นเลย ก็รู้สึกว่าตัดสินใจซื้อสูตรนี้มาไม่ผิดหวังเลยนะ เพราะว่าปุ่นเป็นคนผิวแห้งนะคะ ปุ่นว่าสูตรนี้น่าจะตอบโจทย์กับผิวปุ่นมากกว่าสูตร matte ค่ะสำหรับสูตรนี้นะเขาบอกว่าเน้นความชุ่มชื้นบางเบา แต่ได้งานผิวที่สวย glow เป็นธรรมชาตินะ แล้วก็มีทั้งหมด 5 เฉดสีให้เลือกนะคะ คืออาจจะเฉดไม่ได้มีให้เลือกเยอะเหมือนตัว TIRTIR นะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็เคลมไว้ด้วยว่าให้ความติดทนยาวนานถึง 24 ชั่วโมงนะเขาจะให้ตัวฟองน้ำมาแบบว่าเป็นเนื้อละเอียดแบบนุ่มมากทุกคน คือปุ่นไม่เคยเจอคุชชั่นอันไหนที่เนื้อนุ่มเนียนอย่างกับกำมะหยี่แบบนี้เลยอะฟองน้ำมันเนี่ยรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ รุ่นที่ปุ่นเคยใช้มานะ ปุ่นรู้สึกว่ามันช่วยทำให้การลงงานผิวอะมันทำได้ดีมาก ๆ ด้วยนะ ถือว่าฟองน้ำรุ่นเนี้ยดีมาก ๆ เลยนะคะ ชอบมากสำหรับเฉดสีที่ปุ่นเลือกมานะคะ ตัว TIRTIR เนี่ยปุ่นจะใช้เบอร์ 17C นะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง 17C กับ 21N นะ โทนสีผิวปุ่นอ่ะแต่ปุ่นเห็นว่าหลายๆคนเขาพูดกันว่าตัวเนี้ยเวลามันออกซิเดชันแล้วอ่ะมันจะค่อนข้างทำให้สีมันเหมือน drop ลงหรืออะไรแบบเนี้ยปุ่นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเลือกให้มันอ่อนกว่าผิวดีกว่าเพราะปุ่นเป็นคนที่ไม่ได้ใช้คุชชั่นพอดีผิวขนาดนั้นเพราะว่าปุ่นต้องกันว่ามันแบบเฮ้ยมันมีการ drop ระหว่างวันไหมปุ่นก็เลยจะเลือกขาวกว่าผิว1เฉดเสมอนะคะ ซึ่งตัวนี้ปุ่นก็เลยเลือก 17c มา มันก็จะขาวกว่าผิวปกตินิดนึงนะ แล้วก็ตัว Javin de Seoul นะคะ ปุ่นก็เลือกให้ขาวกว่าผิวมาเบอร์หนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าแอบอ่านรีวิวมาก็มีคนบอกว่าเฮ้ยเลือกแบบประมาณขาวกว่าผิวเบอร์หนึ่งเนี่ย มันก็จะแบบว่าพอดีผิวไม่ได้ลอยขนาดนั้น ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบพอดีผิวเป๊ะๆอย่าเลือกลอยกว่าผิวเบอร์หนึ่งก็แล้วกัน ก็ลองเทียบสีดีๆ เพราะว่าปูนนะเลือกสีอยู่นานมากสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสีผิวที่ลงที่ผิวเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ได้งานผิวเป็นยังไงบ้างสำหรับ 2 รุ่นนี้ค่ะ
All I want is just one kiss. 내 이야기.
Who are you texting right now?
All I wanna do is all about you. 난 월요일부터 자꾸 너만 떠오르니까.
โอ้ยงานผิวแบบดีมากทุกคนสวยคือมันเนื้อตึบจริงนะ แต่ว่ามันปกปิดดีแล้วมันกลืนเข้าผิวได้ดีมากๆนะ ปุ่นชอบตัวนี้มากกว่า Clio ตลับดำที่เคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้อีกนะคะ คือเรื่องความตึบเนี่ยตัวนี้ตึบกว่านะ แล้วก็ปกปิดได้ดีกว่า แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเกาะผิวได้ดีมากกว่า ทุกคนมันดูเป็นผิวอะ แล้วก็ให้งานผิวที่ดูสวยมากๆเลยนะ เนี่ยมันไม่ได้แบบ matte เกินอะมันยังมีความวาวเล็กๆอยู่ดูผิวสุขภาพดีนะคะ เฮ้ยเลิศอะชอบมากเลยอะ เข้าใจแล้วทำไมขายดี คือแบบใช้ดีจริง ตรงเนี้ยที่ก่อนหน้านี้เป็นรอยสิวแดงๆเนี่ยคือปิดมิดเลยนะ รอยดำใต้ตาก็ปิดได้เกือบมิดเลยนะ ปุ่นไม่ได้ลงเพิ่ม ปุ่นคิดว่าถ้าลงเพิ่มน่าจะมิดเลย แต่ปุ่นอยากให้มันบางหน่อยไม่หนาเกินไปนะคะ ปุ่นก็เลยลงแค่ชั้นเดียวให้ทุกคนได้เห็นว่าการปกปิดเนี่ยทำได้ดีเลยนะ เนี่ยดูผิวดูอะไรแบบ ดีเลยอะเนี่ยข้างนี้ไม่ได้ลงอะไรนะคะ ข้างนี้ลงแล้ว เฮ้ย เลิศจริง สัมผัสตอนเนี้ยมันแบบฉ่ำนิดเดียว คือไม่เหนียวไม่หนักนะ หรือว่ารู้สึกว่ามันเมือกรำคาญ ในอากาศร้อนแบบบ้านเราปุ่นว่าตัวเนี้ยโอเคอยู่นะ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ผิวมันปุ่นว่าควรต้องเซตแป้งเพิ่ม แต่ถ้าผิวแห้งแบบปุ่นเนี่ย ปุ่นว่าแค่นี้เอาอยู่เลย ไม่ต้องลงอะไรแล้วแบบได้เลย
All I want is just one kiss. 내 이야기.
Who are you texting right now?
All I wanna do is all about you. 난 월요일부터 자꾸 너만 떠오르니까.
โอ้ยทุกคน อันนี้ก็ดีมาก คือเนื้อเขาอะมันจะมีความบางกว่าตัวตลับแดงเยอะเกินครึ่งเลยนะคะ บางกว่าเยอะ แต่ว่าการปกปิดอะก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยนะ เนี่ยตรงนี้เมื่อกี้ที่เป็นรอยแดงจากสิวอะมันก็ปกปิดได้มิด แล้วเนื้อบางกว่ามาก แล้วก็มีความแบบว่าเป็นผิวมากกว่า คือตัวเนี้ยมันก็เป็นผิวนะ แต่จะรู้สึกได้เลยว่าเนื้อเขามันทึบทึบทึบแบบทึบเลยอะแต่ตรงเนี้ยเนื้อบางมากๆ แต่ว่าเกาะผิวดีมากๆ เข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมคุชชั่นตัวเนี้ยถึงดังแล้วก็ได้รางวัลนะ เพราะว่าแบบมันใช้ดีจริงๆทุกคน ให้งานผิวที่แบบบางเบา แต่ว่าเกาะผิวแล้วก็ปกปิดไปพร้อมๆกันนะ แล้วที่สำคัญถึงจะเป็นสูตร glow นะเนี่ย เทียบกับข้างเนื้อ matte ของตลับแดงอะคือมีความแบบว่าฉ่ำพอกัน คือไม่ถือว่าฉ่ำนะ คือฉ่ำน้อยมาก แล้วก็ไม่ได้แบบเหนอะหนักเกินไปที่จะแบบออกไปข้างนอกเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าใครเป็นคนที่ผิวมันเนี่ย ปุ่นว่าอาจจะต้องเซตแป้ง เพราะว่าตัวปุ่นเป็นคนผิวแห้ง การไม่เซตเลยอะประมาณนี้มันโอเคแล้ว เพราะปุ่นรู้สึกว่าเนื้อคุชชั่นเนี่ยทำการเกาะผิวได้ดีทั้งคู่นะคะ เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันบางกว่าแต่มันเกาะผิวได้ดีพอๆกันเลย แล้วก็ให้งานผิวที่แบบสวยธรรมชาติอะอันนี้มันจะยังดูเห็นว่าแบบเราลงคุชชั่นนะ แต่ข้างเนี้ยมันดูแบบกลืนไปกับผิว ดูเป็นผิวที่บางเบา แล้วก็แบบปกปิดดี ให้งานผิวที่สวยด้วย คือแบบ ชอบ อ่ะผิวที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ปุ่นแต่งหน้าด้วยคุชชั่นทั้ง2ตัวนี้ประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งคอนซีลเลอร์หรืออะไรใดๆเลยนะคะ มีแค่ลง blush on เป็นฝุ่นตรงนี้ แล้วก็ไฮไลท์นิดนึงตรงนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยงานผิวโดยรวมวันนี้นะคะ ก็คือมาจากคุชชั่น2ตัวนี้เท่านั้นเลยนะ เพราะว่าปุ่นอยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเรื่องการปกปิดงานผิวตกร่องไหม drop ไหม แล้วก็สีผิวเป็นยังไงนะคะ ซึ่งส่วนตัวอย่างที่บอกปุ่นเลือกสีสว่างกว่าผิวมา ส่วนตัวปุ่นโอเคนะ คือถ้ามันลอยปุ่นก็จะทาตรงคอด้วยนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันพอดีผิวแล้วมันหมองอ่ะ มันจะทำให้หน้าดูหมองๆปุ่นไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเห็นว่ามันมีความขาวกว่าคอนิดหน่อยนะ ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับปุ่นนะ ปุ่นก็จะทาตรงคอด้วยมันก็จะพอดีกันนะคะ ซึ่งปุ่นรู้สึกว่าสีเขาไม่ drop เลยนะทั้งคู่เลยนะ แอบอ่านรีวิวมาบางคนบอกว่าตัวนี้จะ drop นะ แต่ปุ่นว่ามันก็ไม่ได้ drop นะคะ ซึ่งถ้าใครแบบว่าไม่ชอบขาวอ่ะ ไปเบอร์ 21N ก็น่าจะโอเคนะ หรือว่าจะลอง 17C แบบปุ่นก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะแอบเลือกยากนิดนึง เพราะว่าเฉดสีเขาค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ตัวนี้จะเลือกง่ายกว่าเพราะมีแค่ 5 เฉดสี มันไม่ drop ไม่ตกร่องเลยนะ ทั้ง 2 ตัวถือว่าเนื้อคุชชั่นเกาะผิวดีมากนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูด้วยตาตอนนี้ ไม่มีการตกร่องเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ บริเวณที่จะชอบตกร่องนะคะ จะเป็นตรงร่องแก้มใต้ตาหว่างคิ้วนะ เนี่ยไม่มีเลยทุกคน คือถือว่าคุชชั่นเกาะติดผิวได้ดีทั้งคู่เลยนะคะอ่ะสรุปนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะของแบรนด์TIRTIR แล้วก็ Javin de Seoul นะ หลายๆคนคงอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยมันเหมาะกับใครอะไรยังไงนะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการงานผิวที่ปกปิดสูงนะ แล้วก็ดูเป็นงานผิวที่ติดทนทั้งวันเนี่ย ปุ่นยกให้ตัวนี้นะคะ ปุ่นรู้สึกว่าตัวนี้มีความติดทนมากกว่าตัวนี้นะ เพราะว่าหลังลงคุชชั่นผ่านไปหลายชั่วโมงเนี่ยปุ่นยังสังเกตว่าตัวนี้ให้งานผิวที่ดูใกล้เคียงกับตอนก่อนลง แต่ว่าตัวนี้มันจะเริ่มมีความแบบความฉ่ำเข้ามาแทนที่ แล้วก็เนื้อคุชชั่นเนี่ยมันจะเริ่มกลืนเข้าไปที่ผิวนะคะ ก็เริ่มเห็นรอยดำรอยอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรื่องการปกปิดตัวนี้จะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ หลังระยะเวลาที่แบบลงคุชชั่นผ่านไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการงานปกปิดสูง แล้วก็เป็นงานที่แบบดูตึบๆดูแบบเป็นงานผิวได้ทั้งวันน่ะแบบติดทนทั้งวันปุ่นแนะนำตัวนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อเขาแบบแน่นจริงตามคำเคลมจริงนะคะ ส่วนตัวเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการแบบงานผิวสวยธรรมชาตินะ ดูแบบไม่หนาไม่ตึบเกินไปแบบไม่ได้มีอะไรต้องปกปิดเยอะ เท่าที่สังเกตทุกคนจะเห็นว่าข้างเนี้ยมันดูเป็นผิวมากกว่าเนอะแต่ข้างนี้มันจะดูแบบเน้นความเป็นสีผิวที่แบบทึบๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคน ถ้าชอบธรรมชาติต้องตัวนี้ข้างนี้เลย ถ้าชอบแบบงานปกปิด เป็นงานผิวทั้งวันต้องตัวนี้นะคะ ข้างนี้เลยของTIRTIR นะ ซึ่งถ้าเอามาเทียบกันคงเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสคนละแบบกัน แต่ว่าแล้วแต่การใช้งานแต่ละคนเนอะว่าชอบแบบไหนค่ะ ส่วนตัวปุ่นว่าใช้ดีทั้งคู่นะ เลือกใช้ได้แตกต่างกันไป แล้วแต่วันที่ต้องการการปกปิด หรือว่าต้องการงานผิวสวยค่ะสำหรับใครนะที่อยากลองใช้นะ เดี๋ยวปุ่นจะแปะพิกัดทั้ง 2 ตัวนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปไปลองหามาใช้กันดูนะคะ ก็เป็นงานผิวที่ปุ่นอยากแนะนำเลยนะสำหรับ 2 ตัวนี้ตอนแรกก็แบบเอ้ยมันกระแสแรงมันจะใช้ดีไหมแต่พอได้ลองใช้แล้วชอบเลยนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่คิดว่าซื้อซ้ำทั้งคู่นะเพราะว่าใช้ดีทั้งคู่วันนี้ก็มารีวิวคุชชั่นเกาหลีทั้ง 2 ตัวที่เป็นตัวดังนี้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่แบบว่ามองหารีวิวตัวนี้อยู่เนาะแต่อย่างที่บอกเสมอทุกคลิปนะคะ คือสภาพผิวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่นอยากให้ทุกคนลองทดสอบใช้ดูด้วย บางอย่างที่ปุ่นว่าดี อาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะคะ ยังไงก็ต้องไปลองกันดูนะวันนี้นะคะก็มาทำมินิรีวิวของคุชชั่นเกาหลีตัวดัง 2 ตัวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะ หวังว่าหลายๆคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวสกินแคร์เกาหลีหรือว่า makeup เกาหลีอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะ ไว้ปุ่นมาทำให้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
One is just one kiss. 내 이야기.
Who are you texting right now?